แล้วสามารถที่จะส่งเสริมนะคะ กีฬาไปควบคู่ได้นะคะ ว่าเด็กอะค่ะชอบกีฬาอะไรชนิดอะไรเราก็สามารถพาลูกนะคะทำกิจกรรมนั้นได้เนาะ ทีนี้วิธีการส่งเสริมเด็กนะคะในวัย4 ขวบคืออะไร เหมือนเดิมเลยนะคะ นิทานค่ะ อ่านหนังสือนิทานนะคะ ไปพร้อมๆกับเด็กเนาะ ส่วนกิจกรรมนะคะ เราก็จัดหาพื้นที่นะคะที่ปลอดภัยแล้วก็กว้างมากขึ้นนะคะ ให้กับเขาเนาะแล้วก็มีอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ของเล่นที่เกี่ยวกับพัฒนาการให้เขานะคะ ได้เล่นและทำกิจกรรมตามช่วงวัย แล้วสามารถที่จะส่งเสริมนะคะ กีฬาไปควบคู่ได้นะคะ ว่าเด็กอะค่ะชอบกีฬาอะไรชนิดอะไรเราก็สามารถพาลูกนะคะทำกิจกรรมนั้นได้เนาะแล้วก็สนับสนุนนะคะให้ลูกอะค่ะรู้จักแบ่งปันสิ่งของนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าคนรอบข้างนะคะ ให้เด็กอะค่ะ และผู้ปกครองก็ควรที่จะพาเด็กนะคะ ไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ บริเวณบ้านในชุมชนหรือสวนสาธารณะได้นะคะเนาะเด็กวัยนี้สามารถที่จะดูวิดีโอได้นะคะ แต่ก็ไม่เกิน 1-2 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าดูก็คือต้องมีผู้ปกครองนะคะอยู่ร่วมด้วยนะคะ